Hello ทุกคนนะฮะ ไม่ได้อัดนานเลย อาจจะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ในอ่าเซิร์ฟ Cookie Battle เฮียอะไรสักอย่างจำชื่อเซิร์ฟไม่ได้นะซึ่งเมื่อกี้ไปเจอเพื่อนมาในเซิร์ฟเนี้ยแหละ แต่อันนั้นมันเป็น Micro Battle ซึ่งผมเผลอกดออกนะฮะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ใน Build Battle ก็คือการสร้างของมาแข่งกันนะครับ ก็ไม่ได้อัดนานเลย ก็มีบอกว่า ใครไม่รู้ แม่งมาบอก เอ่ออะไรอะไรสักอย่างนี่แหละสักแม่งนะฮะ ก็เจอคนที่รู้จักประมาณสองสามคนก็คุยกันเล่นกัน เข้าดีกว่าเซิร์ฟรอ รอไอ้นี่กัน ไม่มีใครเข้าจริงวะเนี่ย เข้าก็ได้ จี จี กาย รอฮะเมื่อสามวันที่ผ่านมานี้ไปค่ายทหารนะ ไปค่าย ไม่ได้ค่ายทหาร ค่ายลูกเสือพงระดานะ โคตรปวดขา
พี่ลูกฉันไอโฟนนั้น
เอ้ย มาอีกแล้ว ไอ้น้องกวนตีนเมื่อไรคนมันจะเต็มวะ เฮ้ย สี่ สี่คนละ หรือจะเข้า Micro Battle ดีฮะ คิด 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 คิดสิคิด อ่ะ เปลี่ยนเป็นไมโครก็ได้ เลือกสักอย่าง
อืมไม่วิว
ยังเป็นบิวอยู่เลย
โอ้โห
เป็นอะไรของเองครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะฮะ อืม คุกกี้ บิว ดอทคุกกี้ ขีด ขีดอยู่ไหนวะ นี่ขีด บิว ดอท โอเค เราก็รอเป็นไมโคร ซึ่งเราก็ปิดนี้ไปก่อน แล้วก็เข้าใหม่ อืม
คุณนูนก็จะเข้าด้วย นูนนูนไหนจะ
ก็ไม่ต้องเข้า
โง่ จะ
เป็นไรครับพี่น้อง เป็นสกายวอลอีกแก กูเจ้าไมโครแบทเทิลเฮ้ย อืมอืมเป็น build battle เฉย อืม ชื่อใครวะ ลองเข้าอีกที Build battle อย่างอีก
โหป้าเปิดให้ก็ได้
อย่างอีก สกายวอล พอเข้าปุ๊บ Build battle อืมเยี่ยม อืมเยี่ยมมากเลย นี่เยี่ยมมาก อืมลองเข้าก็ได้อะ เข้าอีกสักหน่อย โอเค อ่าใครจะรู้ก็รู้แม่งไป ช่างแม่งกูไม่สนนะฮะ คนเจ็ดคน คนเดียว อ่า อันนี้ให้สร้างอะไรเอ่ย รอก่อน รอเต็มกัน เป็นอะไรที่แหลกมากนะ เพราะผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi ในการเข้านะ ผมจะเข้าโดยใช้ เอ็ม ซี พี Master นะฮะ ทำได้ทุกอย่าง <laughs> รอไป รอ วันนี้ต้องเล่นให้ได้สักเกมฮะ อ่า ยัง รีอัพพิมพ์ไม่ อี อีอีอี มาสเตอร์ J O I N Game one อ่า เต็มละ มา อ่า สร้างกระต่าย ใครมันจะไปสร้างได้วะ เดี๋ยวเดี๋ยว กระต่ายเลย อืม หยิบวัวออกมา สร้างเป็นตีนกระต่าย อ่ะฮะ ก็ เออ เหมือนเท้ายักษ์อะไรประมาณนี้ เออ กระต่าย ต้องวาดเป็นโบนี่ไหม เดี๋ยวชิกะ <laughs> อือหือ จะว่าไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นไฟไนท์เลยนะ กระต่าย นี่แหละกระต่ายกู เอาแบบดับเบิลมหายักษ์อะไรอย่างงี้ มันสูงได้เท่านั้น โอเค พอไหวอยู่ นี่คือกระต่าย มีเวลาอีกสาม อีกสี่นาทีนะฮะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง พูดได้นะว่าไม่ต้องห่วง โอ้ มา ชี โอเค ว่าแต่ ไอคนที่ตอนแรกก่อนผมจะหลุดนี่ ไม่รู้ว่ามันดูชาแนลผมจริงหรือว่ามันจำคนผิดวะ เออ ช่างมันไปก่อนนะ เรามาสร้างกระต่ายน้อยดีกว่า อีกชั้นหนึ่ง อีกสามนาทีนะ เวลาเหลือเฟืออยู่ อืม ตาย สามนาที แขนไม่เท่ากัน โอเค ก็ ว่าเป็นกระต่ายหัวสูงอะไรอย่างนี้ เอาจมูกสีดำนะฮะ ไอ้ห่านเป็ดหินมาจากไหน เอาหิน ไม่หินดิ สีดำมา สีขาวออกมา แล้วก็จะกลายเป็นหิน แล้วก็สีขาวออกมาอีกทีนึง แล้วก็ทำไป โอเค เสร็จปุ๊บ ไอ้น้องก็เข้ามา แล้วก็ติงตองอีกครั้ง สูงได้อีก สูงได้อีก โอเค
สร้างอะไรอ่ะ
กระต่ายมั้ง อี
หุ่นยนต์แน่
เป็นเป็นหิน โอเค เสร็จปุ๊บ แล้วก็ออกมาอีกอันหนึ่ง กระต่ายบ้านป้าเอง เออ หิน โอเค คงจะบอกได้เป็นกระต่าย สักที่ไหนได้นะ มึงดูหัวมันเลย อ๋อ หัวมันเหมือนตัว บ้าอะไรสักอย่าง โอ้โอ้โอ้หน้าอีกข้างไม่เท่ากัน อ้าว เอ้ย อย่าเพิ่ง อีรีบไปไหน อีกหนึ่งนาทีนะฮะ เราต้องทำให้ทัน โอเค จุจุ
ไม่มีหูอีกกระต่าย
จุ โอเค ต่อไป หูละ หูละ
หมด
สูงเกินใช่ไหม อีกสี่สิบวิไม่เป็นไร พอไหว โอเค วันนี้พอไหม บ้านป้ายเองหูกระต่ายไม่เท่ากันเหรอเว้ย เดี๋ยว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 หมดเวลาหมดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระต่ายที่ เกรียนที่สุดในโลกนะฮะ
อืม
สองหนึ่งหมดเวลา มา
ใครชนะ
มาดูกัน อ๋อ
<coughs>
อันนี้ อ่ะ เดี๋ยว ทำไมมี ทำไมมีแต่ very bad อ๋อ อืม อ้าว หลุดเลย แล้วของกูล่ะเฮ้ย เอ้ย ไอ้ห่ากูสาสร้าง ไอ้ห่านเป็ดเอ้ย ดูซิเข้าได้ไหม เข้าได้ แต่เป็น Build Battle เหมือนเดิมนะฮะ ไม่เอาละ นะ no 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 กูจะเอาเป็นในเนี้ย Micro Battle น่ะ กูจะเข้าไปหาเพื่อนเอาอยู่หลุดเลย นะ งั้นวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ อ่า ไม่มีสาระเลย ก็บ๊ายบายกัน อ๋อ หน้ามืดอีก